สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยนะคะ พร้อมมองเห็นวิวภูเขาและยังติดถนน2ด้านด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลจอมพล อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ มีขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวาค่ะ ความกว้างนะคะ ด้านหน้าจะกว้างอยู่ที่ 59 เมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะจะอยู่ที่ 38 เมตร ที่ดินนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ 84 เมตรค่ะ และราคาขายของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 1,700,000 บาทค่ะ ที่ดินนะคะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นส4จนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลยค่ะ ส่วนภายในแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ และมีปลูกต้นกล้วยค่ะ เป็นแนวขอบรั้วให้นะคะ และพร้อมล้อมรั้วให้นะคะ เราจะล้อมรั้วให้ค่ะ เป็นรั้วคาวบอย 3 ชั้นด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างและด้านหลังจะล้อมรั้วลวดหนามค่ะ และทิศทางของที่ดินนะคะ ด้านหน้าของแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ที่ดินค่ะติดถนน2ด้าน จะเป็นถนนหินคลุกทั้ง2ด้านเลยนะคะ และก็ยังอยู่ใกล้กับถนนคอนกรีตค่ะ ห่างเพียงแค่ 300 เมตร บรรยากาศดีนะคะ มองเห็นวิวเขาค่ะ และก็ยังมีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ละแวกใกล้เคียงกันเลยค่ะ และยังเดินทางเข้าออกสะดวกนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะ ที่ดินนะคะสามารถเข้าออกทางเดียวกันกับวัดถ้ำสิงโตทองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะที่จะปลูกบ้านค่ะ ทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำเป็นบ้านพักอากาศ ทำเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะ และต่อมานะคะ เรื่องการเดินทางค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางมาไม่ยากเลยค่ะ การเดินทางมานะคะ ขับรถมาจากถนนทางหลวงแผ่นดินนะคะ หมายเลข 3087 ราชบุรีผาปกค่ะ ขับเข้ามาเพียงแค่ 1.3 กิโลเมตรนะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงค่ะ ก็เพียงแค่ 2 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดจอมบึงค่ะ 6 กิโลเมตร จากตัวเมืองราชบุรีนะคะ 26 กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ 125 กิโลเมตรค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวาค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 1,700,000 บาท สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หรือนัดดูที่ดินเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0845269981 นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ